สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำนะครับ บรรยากาศช่วงสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ วันนี้เราจะพา มาชม power ช่วงเย็นนี้นะครับ เหลือแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แท่นสุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ท่านที่กำลังหา power amp นะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ ห้า แท่นสุดท้าย กับ power amp หน้าลายตัวนี้นะครับ โลเยน นะครับ รุ่น อ่า สี่ สี่สองศูนย์ เอส นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ สองร้อย วัตต์นะครับ มีสามารถเล่นไฟ สิบสอง โวลต์ เอ ซี ดี ซี ได้นะครับ ตัวนี้ ครับ ราคา แท่นนี้ประมาณ สามพัน บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งแท่นนะครับ ลองเปิดไฟดูก่อนนะครับ ฟังเลยครับ ตัวนี้เป็น power amp ประกอบนะครับ Class เอ บี นะครับ หม้อแปลง ครับเป็นหม้อแปลงครับตัวนี้ โอ้โห ทีมงานถ่ายทำนะครับ อาจารย์ วิทย์นะครับ เจ้าของไก่ย่างเซียนวิทย์นะครับ นี่ อู้ มาแล้วครับ มันสว่างเพราะตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดูเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ ถ้าบรรยากาศมืดเราก็จะทำอย่างนี้นะครับ อ่า มาแล้วครับ สุดยอดจริงครับ Class เอ บี นะครับ กับ Power Amp ประกอบ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ปรับ สิบแปด นิ้วซับได้ ข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ เป็นโครงหล่อเนี่ย ทรานซิสเตอร์ข้างละ สิบสี่ สิบสี่ คู่นะครับ เป็นหม้อแปลงนะครับ นี่นะครับ
ทำไมมันขยับได้
กัปตันชาแนลก็มานะครับ
ทำไมมันไม่ขยับได้อะ
นี่ครับ ราคาอยู่ที่หกพันห้าร้อย
ทำไมมันขยับได้อะ
บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้
เห็นได้ยังไง
ครับเป็น Power Amp Plus เอ บี นะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นี่ครับ ดูหม้อแปลงดู อุปกรณ์นะครับทรานซิสเตอร์นี่ครับเป็นตับเลยนะครับตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับอาที่แท่นต่อมาครับ ปิดตัวนี้ก่อน แท่นที่สามนะครับสำหรับวันนี้กับ Power Amp เอ บี นะครับ Plus เอ บี นี่ครับ My เอ็น พี อี รุ่น เอ็ม ซี แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ พร้อมใช้งานครับตัวนี้ นี่ครับทรานซิสเตอร์ข้างละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ข้างละ สิบสอง คู่นะครับ เป็นหม้อแปลง นะครับ เทอร์ลอยครับตัวนี้ เทอร์ลอยพร้อมใช้งานครับ เอ็ม ซี แปดศูนย์ศูนย์ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาทครับ หรือว่าจะให้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็ได้นะครับ ราคาพิเศษนะครับ ซื้อขึ้นนะโอ้ขอบคุณไฟนะครับ นี่ครับ เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ นี่ครับเบื้องหลังการถ่ายทำ กว่าจะได้ภาพที่สวยนะครับ นี่ครับ My เอ็ม พี อี เอ็ม สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สองถึงสาม ดอกเหมือนกันนะครับ นี่ครับเอาปิดนี้ไปก่อนนะใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี แท่นที่สามครับ คิว สามพันหก นะครับ ตัวนี้เป็น อ่าเฟสนะครับ เป็นหม้อแปลง นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Power Amp คิว เอส สี่ คิว สามพันหก นะครับ อ่า Power Amp Amplify นะครับ พร้อมใช้งานตัวนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ดูข้างในกันครับ Power Amp ประกอบ สำหรับท่านไหนที่กำลังหา Power Amp นะครับ นี่ข้างละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้างละแปดคู่นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ตัวนี้ราคาประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็แท่นสุดท้ายครับ เจ อาร์ Sound นะครับ Power อ่า Amplify หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ราคา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นก็จะ ค่อนข้างจะเสียงดังหน่อยนะครับ ส่วนลำโพงข้างในก็ลูกค้าจองไว้นะครับ แล้วก็มี ตู้กลางแล้วก็ตู้ W นะครับ อ่า W ท่านที่กำลังหา พันกว่าบาทเท่านั้นครับ ดับเบิลยู หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางนะ ราคาประหยัดครับ Power Amp ช่วงเย็นนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ซับเบส ยี่สิบเอ็ด นิ้ว นะครับ เป็นเทอร์โบ นะครับ ตะแกรงปั๊มโรงงาน ท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ หรือว่าสอบถามข้อมูลที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงบรรยากาศประมาณ สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับ ช่วงเย็นนะครับ โอ้ยังมีอีกครับข้างใน ยังมีหลุดไปอีกครับ High Class Audio นี่ครับ นี่ครับ ข้างละ สิบสี่ คู่ เป็นพวกแอมหม้อแปลงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อ่า สามพันหก เอช ซี Turbo เป็น ตัวนี้พิเศษหน่อยคือแยกสวิตช์ซ้ายขวานะครับ แยก ทำงานคนละหน้าที่ซ้ายขวาถ้า อ้าวตัวอะไรนี่ครับเนี่ย ถ้า Channel A พัง Channel B ก็ยังทำงาน โดยอัตโนมัติ เพราะว่าใช้หม้อแปลงคนละเซตเลยนะครับ คือจะผ่าครึ่งตรงนี้ครับผ่าครึ่งในการทำงานนะครับ ผ่าครึ่งในการทำงานตัวนี้นะครับ นี่ครับ แยกหม้อแปลงอิสระ ถ้า A พังหรือว่าไฟไหม้ Channel A Channel B ก็ยังทำงานได้ครับ เพราะว่าใช้ เซตชุดบอร์ดคนละตัวกันนะครับ ในการ control ครับสามารถแยกสวิตช์ซ้ายขวาจะใช้สวิตช์เดียวก็ได้ หรือว่าเป็น ระบบ mono ครับ ง่ายๆก็คือเป็น mono ถ้าเป็นสเตอริโอก็จะใช้สองตัวพร้อมกัน ตัวนี้สามารถแยกทำงานอิสระได้ครับ แล้วก็ power amp ตัวนี้ power MOSFET นะครับ ตัวนี้เป็น power amp ครับเป็น MOSFET นะครับ ตัวนี้ข้างละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ คู่นะครับหม้อแปลง นะครับท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับหรือสอบถามข้อมูลที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็แอมป์ขุนเดชแท่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแอม